บูกูมีอะไรให้ดูบูเพื่อน
อะไร
แป๊บนึงเดี๋ยวแชร์จอไป บูดูได้ปะ ดูได้ปะบู
อะไร เห็นอยู่
วงดูนี่ดิ
มึงให้กูดูเฮียอะไรมึงเนี่ย
กูเลยลิงกูลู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 ลิง
มึงหลอนหูไอ้สัตว์
ว้าวเป็นไงเพลงแม่งเท่มึง
มึงหลอนหูไอ้ชินี่
ว้า
กูว่ามีเฮียอะไรดูวะ
ว
กูไม่น่าคุยลิงกับแม่งเลยชิบหาย
ปิดไล่ปิดแล้ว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 
กูลืมทำพิษเงี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ยืนหนึ่งเอง
ตอนนี้อยู่ในรายการ NOPK Channel วันนี้ผมคุณโอคุณบูจะมาเล่น leagueoflegends นะครับผม ตานี้อาจจะเกี่ยวกันนะคุณผู้ชม ตาที่ผมไม่อัดแม่ง เละเลยเฮียโกรธเลยโกรธสุดๆตอนนี้คุณผู้ชมโกรธมาก Welcome to Summoner Day ที่ผมไม่ใส่เสียงญี่ปุ่นเพราะว่าพอมาอัปเดตแม่งยึดเสียงญี่ปุ่นบั๊กนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปโหลดใหม่ บูแต่ kururing มันดีนะเว้ย
กอกูเออ รู้ลิงมึงอะ
อืม
ยืนหนึ่งอะยืนหนึ่งเลยนะ
ยืนหนึ่งอะไรถ้าใครชอบคลิปแนว League of Legends ก็กดไลค์เยอะๆนะครับ คอมเมนต์ด้วยก็ดีนะครับคุณผู้ชม <laughs> คืออยากอ่านนะไม่มีอะไรหรอก อยากจะตอบเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนผมไปตอบนะ
หืม
<laughs>
kururing kururing เฮ้ยขโมยแม่งเลยวะไอเลสเนี่ย
เฮียอะไรสัตว์ความคิดน่าหีจริงเลย
เอามาใช้ <laughs> เอามาใช้ฟรี เฮ้ยเวล2เลยนะ ไม่ดีเหรอแล้วก็เราก็ไปฆ่ามันนะ
การเล่นป่าเว้ยโดนปั่นแน่เลยไอ้เหี้ยตาตะกู
<laughs>
แม่งโดน kururing แน่เลย
หัวหมุนแน่นอนน้องแล้วทำไมกูโดนต่อ
กูก็โดนเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะมันก็ได้รู้มันมีมันตัวคนเดียวบู จะสู้เราที่มีกันอยู่สองคนได้ไง
แต่เขาเป็น 2 in 1 เลยนะ 1 in 2 อะ
เขา one in two เขา one for all อ่ะแต่เรา all for one อ่ะโทษที เฮ้ยยูมีแม่งโปรแล้วเนี่ยไม่ได้
ลูกศรเลี้ยวไอ้น้อง
เอ้ยเลี้ยวทั้งเลี้ยวทั้ง AD เลี้ยวทั้งยูมีเกินไป
เลี้ยว งี้เล่นตัวที่มันล็อกได้เลย
อย่างเช่นแบบมอไฟ late game เอ้ยมันโดนอีกแล้วบูมันโปรวะเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
บูมันโปรบูอย่าไปคิดมากเลยยูมิอะ
โดนต่อนะ อ่ะ
เอ้ยไม่ได้ด้วย ให้มันต่อไปบูมันต่อไป บูลบ โดนกูเหี้ยไปบูลบไปโดนกู ไอ้เหี้ยอะไรอยู่ไม่มึงเอากูไหมวะ อ้าวเรียบร้อยบู
โดนเกี้ยวกาดเลยเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิก็เอาแม่งอีกตัวดิบูเอามาเลยเอาได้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 เกี่ยวกาดเหรอ
กลัวอะไร
โดน kururing ออกพลังแห่ง kururing อ่ะ
เฮ้ยเปิดทำเหี้ยเลย
ตัวสแต็กนะมันแฟดด้วยนะไอ้เหี้ยกูก็งงมันแฟดทำไมวะ
กลัวกลัวกลัว
ไอ้มินเนี่ยนโอเคขอบคุณมินเนี่ยน แม่งยาวทุกอย่างเลยมินเนี่ยนในรถถังละเดี๋ยว ยีเข้ายีเข้าแล้วเปียล่าเฮ้ย อย่าวาร์ปยี โอเคไม่เป็นไร ถ้าแม่งแฟดเข้าป้อมนะมันตายยีอะถ้ามันหัวสูงไปนะบูยีเดสนะเมื่อกี้
มาสูงก็บุญละ มึงจะได้เจอการเรนอกสูงแทน
แล้วเมื่อกี้ยูมิมันลงล่างไหมวะ
จิ้มไปหนึ่งดอก ไม่รู้ไม่รู้ลงมาเอาสแต็กมั้งเอาไว้นั่นโล่
<laughs> แล้วก็ตายนะ ลงมาบ่อยๆนะชอบ
อืม
จะได้ไม่ต้องขึ้นล่างไงพอโดนดึงก็ไม่ต้องขึ้นล่างไง ยีอ่ะยีโอเคยีได้ยีได้ยีได้โอเคยีสวย
ความคิดเหมือน ยีหิวเรียบร้อย
โอเคโอเค เล่นดีกว่าเพื่อนเราแถวเนี้ยเนาะ
ว่าแต่ป่าเป็นใครวะ
เล่นดีกว่าเพื่อนเราแถวเนี้ย
โอเค
โอเคโอเคเท่าเล่น
<laughs> ป่าก็เป็นใคร
น่าจะเล่นพอๆกันละแป๊บนึงเฟียร่าฟาร์มอยู่เฟียร่าฟาร์มอยู่ใจเย็นใจเย็นเฟียร่าฟาร์มอยู่ ใจเย็นใจเย็น
<laughs> กูเผาเขาจับ
ใจเย็นใจเย็น
หูอื้อเลย <laughs> ตบหูแตกเลย
<laughs> ใจเย็นเฟียร่าฟาร์มอยู่โอ้
เยี่ยหมดแต่ฟาร์ม
เฟียร่าเก็บ stack อยู่แม่เรียกจังเลยโอ้ ไอ้เหี้ยได้โปละ
กูลิง
บูบูดึง เอ้ยบูบูโดน นี่ไง
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์มึงอะ
เอาหรอเอาหรอเอาหรอเดี๋ยวได้หลอนหูหรอกบอกเลยอ่ะ
มันชอบมาตอดนะ น่าเล่นพาร์ติออนนะ
ไอ เดินเข้ามาอัดหน้าอย่างงี้โดนโกยหา
เออ ล็อก 100%
เฮ้ยเซตมาหน่อยดิโหนี่ก็ยืนเล่นไลท์เลย
เล่นอยู่เล่นอยู่แป๊บนึง
เออสวยสวยสวยได้หมดได้หมดได้หมดยีเก่งยีเก่ง
เอ้ยเอ้ยได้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  เฮ้ยมาแล้วมาได้หมดได้หมด
เซตมาใหม่โอ้โหไรประโยชน์มึงอะ
เออเหี้ยหัวเหี้ยอำนาจ
เซตมาหน่อยดิโหนี่ก็ยืนเล่นไลท์เลย
หน้าเดียว
เฮ้ยบูไม่พูดชื่อดิไม่พูดชื่อนั้นบูไม่พูดชื่อนั้นชื่อต้องห้ามบู
อ๋อ
<laughs> เออ
ชื่อตรงนั้น
เออ มา
มันคงไม่มีควายตัวไหนที่กดอันติใส่แล้วมัดที่กำลังค้อนอยู่หรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่ชื่อมันเป็นชื่อต้องห้ามถ้าคุณผู้ชมไม่รู้เป็นใครเดี๋ยวผม
โง่ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
ย้อนให้ดูคลิปได้เลยที่มันดังไม่ตายคุณผู้ชมเดี๋ยวผมติดเดียวดู เห็นเกิดอะไรขึ้น ไปสิน สินอันตีเอา ไม่เบาจังอะ
เหี้ยเผาเหี้ยเผาไอ้สัตว์
<laughs>
ผมเผาจัดเลย
เหลี่ยมเหรอเหลี่ยมซิกเปล่าเหลี่ยมซิกเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหลี่ยมซิกเปล่าเหลี่ยมซิกเปล่า <laughs> วางมาบักโชว์ตรงนี้ดูบู
ไม่โกรธใครมาเลย
ยูมิเอ้ยกู
เฮ้ย
แอคอยู่กูแอคอยู่รีบหรอยูมิ เดี๋ยวถังแตกหรอก
รีบมาไปน้อง
บอกเลย โซยูมิเป็นตัวเมียตัวผู้อ่ะคุณผู้ชมใครรู้เม้นนะครับ เม้นเยอะๆอยากอ่านนะครับ
ตัวเมียไม่เหรอ
ตัวผู้ บูดึงดิ
เอ้าผู้ ผู้วะ
เฮ้ยโดนเห็นไหมบูเอาไหมดิไอ้ก็เลือก
ผู้หญิงนี่อยากจะโดนก็โดนนะ
โซโลหามโซโลแป้มเหรอ เป็นเฮียอะไร เป็นไร เฮ้ย <laughs> การเรียนลงบูการลงการเหลี่ยม
กาลงไม่กาลงอยู่นู่นหกสูงอยู่
เฮ้ย
หมุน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 
เซตเก็บอาไว้ดู เซตเก็บอาไว้ดูหมีเหรอเซต เพื่อนมาแล้ว
ดูดหมีอยู่ เดี๋ยวเวลาฮีโร่
เออนั่นแหละ ใส่ขัดย่อ
ดีมาก
ใส่ขัดย่อ
เก่งกว่าเยี่ยท็อปเออเก่งกว่าเพื่อนกูเยอะเลย
เอ้ ย เอ้ยเดี๋ยวพูดชื่อนั้นชื่อนั้นก็ตำนานเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่รู้เดี๋ยวผมย้อนคลิปไปดู
เพื่อนสมัยก่อน
ถอยถอยถอย
โดดเข้ามาแล้ว
มันแรงมันแรงมันแรง
เจ็ดแม่เกือบ
โอ้เกือบตาย
ไป วิ่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ย้อนอีกแล้ว ย้อนอีกแล้ว ย้อนไปเผาเหี้ย
แล้วกูต้องโหลดคลิปแม่งใหม่ไอ้บูมึงทำให้กูเหนื่อยไอ้เหี้ยดิไอ้ควยเอ้ยแม่งไอ้ตัดเหนื่อยเลย
ย้อนอีกแล้ว มึงอะไรกับไลท์โค้ดมากวะเหี้ย ไรโค้ดเลยน้อง
เอาคุณผู้ชมเมื่อวานเป็นวันเกิดผมนะครับถ้าใครดูคลิปนี้ก็ถ้าอวยพรก็ขอให้สมปรารถนากลับไปด้วยนะครับ
อุ๊ย
อย่างไอยูมิที่ตอบเพื่อนผมเมื่อกี้ฮะเดี๋ยวมันก็ได้สมปรารถนามันนะครับเดี๋ยวมันก็ได้รู้อะ
ชื่อ
ไม่เพื่อนมันก็มันนั่นแหละ
เมื่อไหร่จะหยุดต่อกูนะ
เฮ้ยกูยิงแต่พิวขนาดนั้นเลยเฮ้ย
รีบขึ้น
ไม่ยิงไอยูมิมึงล็อกเป้าไว้เนี่ยเฮ้ยคนเดินไปไหนแม่งเล็งทางนั้นเลย
ออโต้ออโต้
น่าบูเห็นไหม เนยเกิน
เฮ้ย
ไปเอ้ย
อันนี้พี่ก็เกินไป
มาได้ yes ไอ้บูมาได้เชียมาบูไปเลย
ยี่
โอ้ยบู
เร็วเร็วพี่น้อง ตายไอ้เหี้ย เอามันดิ
ยีไม่อาเก็บอามาดูแปะมึงเหรอโอเคอาเพิ่งมาขอโทษขอโทษ ขอโทษ
เหลี่ยมเหลี่ยม toxic เหลี่ยม toxic
ขอโทษ
ไอเหลี่ยมมัน toxic ว่ะ
ใครมาดูคลิปนี้ถ้าผมอยากเพื่อนรู้ทีอะไรก็ขอโทษนะครับมันเป็น ความบันเทิงคุณผู้ชมแยกให้ออกนะครับโตเป็นเอ้ยขอโทษ โตกันแล้ว
โดนทัวร์ไม่ทัน
โตกันแล้วนะครับใครเป็นเด็กก็ มีพี่
มันแท้ป้อมอยู่ไหนไอ้เหี้ย หมดถอนนะหมดถอนแน่น้อง
เอาเลยยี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  เอาเลยยี
<laughs> เหี้ยทุเรศว่ะเหี้ยหน้าด้านชิบหายเลยนั่งแท้ไปครึ่งหลอดแล้ว
ก่อนมามึงดูยีกูแท้ก่อน
แท้ แท้
<laughs> ยีกูแท้จะหมดแล้วบู <laughs> ยีกูแท้จะหมดแม่งแล้วน่ะ
เฮ้ย เชี่ยนี่
กาเลมันยังไม่รู้ตัวเลย
เฮ้ยมึงไม่กลับบ้านป่ามึงหายแน่
เออแล้วฟิโอล่ามา2-1ได้นะฟิโอล่าเล่นเป็นนะเอ้ยบูกูพร้อมอาเฮ้ยยีพร้อมลงบู
เหี้ยนี่ก็แท้เหมือนกัน
บูอกอาเลยอาเลยบูอาเลยอาเลย
ตามที่ขอ
โอเคเดี๋ยวมันมาบูยีมาแล้วบูยีมาแล้ว
ไอ้ใหม่ นี่ มะนาวไปแล้วเพื่อน
โดนยีไปเลยยีพลังแห่ง The Fat แฟตโจแฟตหมู
แล้วพอละ แม่มันดีจริงๆเลย
โห เล่นถูกใจกว่าเพื่อนผมอีกคุณยีเอาไลท์ไปเลย
ดีมากดีมาก นี่มันนำหน้าปลอมตัวไว้นะฮะ
ไอ้บูสวย
เมียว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 
ไอ้ยูมิ เป็นไรเด็กเหี้ย ขอหยาบหน่อยเถอะไอ้เวน เล่นเหมือนเก่ง
ใจเย็นนะพี่น้องใจเย็นนะพี่น้อง
เอ้ย เพื่อนผมพิมพ์อะไรเนี่ย จีจีพิมพ์อะไรบอกไปดูดบุหรี่ไฟฟ้าบอบอใครดูดไม่เคยดูดอะไรทั้งนั้นแหละ
ดุดบ้องนะ
เอ้ยบูมา ไม่ยังไงเกือบตายไปดิ
ออกจากบ้านก็จะตายแล้ว เพิ่งลืมตาดูโลกจะตายหา
ไม่มีของโกรธของโกรธเกี้ยวของโกรธเกี้ยวของสองคนไอ้น้องคุณหยุดไม่ได้หรอก เป็นแค่ดีตัวน้อยๆอ่ะ จะมาทำอะไรผมได้ เป็นแค่ผู้หญิงจะมาเที่ยวผู้ชายได้ไง กลัวอยู่มันกลัวอยู่มีนะ
กลัว ก็กลัวไอ้เหี้ย
ยีอ้อมแล้วยีอ้อมแล้วบ้านแตกไม่เป็นไรบ้านแตกไปเลยเอามันเลยเอามันเลยเราไม่สนบ้านเราสนคิวตอนนี้เราสนุก ไอ้เฮียแม่งเดินจับบูเอาแม่งดิ
โลบดิจิตอล
เดี๋ยวรอเอามันเมื่อไหร่10 วิบู10 วิเอา10 วิบู
โลบดิจิตอล
บูเดี๋ยวมึงกดท่า W หน่อยนะไอ้ท่าที่วางวงอ่ะดูอย่าเพิ่งนะเพิ่งนะ บูกดเลยกดเลยกดเลยกดท่าวางวงหน่อย
มัน
วางวงหน่อยวางวงตรงมันอ่ะ ไม่ใช่ตรงมันตรงมันดิ
โอ้กดผิดกดผิดกดผิด
ไอ้เหี้ยกูจะอาแม่งเอ้ยอึ้งเลยศัตรูกูยังอึ้งเลยกูก็อึ้งเหมือนกันอ่ะ
เขาเรียกว่าการคำนวณล่วงหน้าน้อง
บูกูว่าน่าลงละไอ้กาเลนอะ
มันเนี่ย
บูมีปะบูมีปะบูมีอีกรอบปะ
มันไม่ลงหรอก
บูมีอีกรอบปะ
มีอยู่นะ
เออบูกดดิกดดิ
แต่ไม่รู้จะตายเปล่า
กดดิ เอ้ยมันเหลี่ยมอ่ะบู
ไม่เติม
ยิงมันเนี่ยอะไรเหี้ยแม่งหลบไปกี้ได้เอากูจอยเลยกูออลบจอยเลย
Enjoy ครับผม
บูเรามันกด R ได้นะบูมึงเตรียมกด R เลยบูกด R ก่อนนะ
ไปแล้วมึงเอาดิมึงเอาดิ มึงโชว์ฝีมือหน่อยโชว์ฝีมือหน่อยเออนั่นแหละแล้วก็ตายไปมึง
ไอโยแม่เดี๋ยวมึงโดนโกยไอ้แม่งเฮ้ย
อืมตายว่าอยู่มี
เออสวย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 ครับสวยครับโอ้ทีมผมมันเก่งอ่ะคุณผู้ชม
easy
ใครชอบกดไลค์ครับ
จอยครับผมจอยครับผม จอยครับผมตายแล้วมาตีเอายาน
ช่วยดีช่วยดีเฟียล่าเฟียล่าช่วยดี
ไม่ช่วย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 
ตุดปุ้นอยู่เหรอเฟียล่า ไอเซต
ดูดบ้องอยู่อย่ายุ่ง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 
เซตทำไร เออเซตรูเตี๋ยว
เออ
เซตรูเตี๋ยว
โห
เซียวรู
ไม่เตี๋ยวแล้ว
เออสวยโชว์ยศด้วยนั่นแหละเออดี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 
กลับไป เหี้ยกดยศดิสัตว์
ดีดี
โคตรภูมิใจเลยเหี้ย
ดีเต็งไอ้น้อง
มาเจ็ดอยู่นี้เป็นงี้เลย
เมื่อเป็นงี้แหละบู เป็นงี้หรอก
แหม Thailand toxic จริงๆเลยสมแล้วที่เป็น Welcome to Thailand ยินดีต้อนรับสู่ Thailand ยินดีต้อนรับสู่ Thailand
บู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  โอเคบูสวย <laughs> นี่ไงเหลี่ยมเหรอเมื่อกี้เหลี่ยมเหรอ
เว้ย นี่ มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่
เฮ้ยบูการเลนลงเฮ้ยการเลนลงมาเนี่ยบูมังกรมังกรบูมังกร
เมื่อกี้มึงทำเหี้ยอะไรกู ได้ได้ได้ก็ไปดูเดไปดูเด
โอเคบูสวย
แหม่จุดทูบสองอันเลยดี
<laughs> เฮ้ยมึงเลยคาตาเอ้ยเอ้ยไม่ใช่คาตาบูมันยืนตายบูมันยืน
วะ
มันยืนตายเนี่ย มึงดูดิมึงดูศพมัน
เกมปัญญาอ่อนนี่
ยืนแข็งเลย
ไม่ยืนทีโพสอยู่
อ๋อโอเค
ยืนทีโพสอยู่
โอเคร่างทีโพส
ทีโพสแมนนี่มันน่ากลัวจริงๆนะ
อ๋อต้องขอบคุณการเรียนทีมนู้นนะที่ไม่เคยลงมาล่างเลยไปนู่นละ ไม่ไป
แม่ชอบจริงๆเลยเฮ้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 ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายเพราะอยู่มิกุตบอ่ะโอเคสวยโอเคของมากยี
อุ้ย เฮ้ย
ไล่เลยยี
ไอ้เหี้ย
ยิวมันเท่ว่ะไอ้น้อง
ตรง
เฮ้ยบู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  บูกูพร้อมอาบูอาบูหนึ่งสอง นี่ไง
นี่คนเดียวเออ
นี่ไง นี่ไงโดนทุกนัด easy เฮ้ยยีพิมพ์แบบ easy คุณผู้ชมถ้าใครชอบว่ามันเกมมันง่ายกดไลค์ครับกดไลค์กดไลค์เยอะๆเลยเดี๋ยวถ้าใครกดไลค์เยอะ
toxic ไอ้เหี้ย
ใครกดไลค์เยอะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมตัดแบบเอามันเลย <laughs> ผมจะตั้งใจตัดอย่างดีเลย
อืมยีนี่มันยี่จริงๆนะ แล้วเหี้ยนึกว่าถ่ายบ้านเขา
ถ้ายีมันเจอป่าเป็นแรมมัดอีกทีก็จะนั่นอ่ะ เฮ้ยเฉากัวจางเราเฮ้ย
มันก็จะอร่อยๆนะ
เออมันจะอร่อยอร่อยอร่อยนะเดี๋ยวพิมพ์ให้เดี๋ยวพิมพ์ให้ มันจะ
เฮ้ยมึงดูเซตดิวะ
อร่อยอร่อย ไม่ดูพิมพ์อยู่ ไหน เซรูเตี๋ยว
โคตรเท่เลยเมื่อกี้ อืมอันดับหนึ่งอะน้อง ยังไงพี่ไลท์
เฮ้ย อะไรอันดับไรอันดับ3ยูมีแม่งอันดับ 1นะหากบู
โอ้โห เฮ้ยเหี้ย อ๋ออยู่อันดับหนึ่ง
ยูมีอันดับหนึ่ง
ไม่โดนเลยมา
เออ
อืมอันดับหนึ่งยัง
บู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 เตรียมแล้วบู บูบูดึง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 
เดี๋ยวไปคิดออก
โอเคไม่เป็นไรบูเอาไรอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยตกใจ
นี่ไงไปดี
โอ้โหไอ้ปอใหญ่เลย
ไปดี นี่ไงเจอ masteryi ผม ยีที่เป็นชีสนะครับเอ้ยไม่ใช่
นี่มันยี่จริงๆเลย
ตีไปตีไป
ยี่อะไรมันผิวอ่ะมึงเห็นควันหลงมันเปล่า
มันเอา rune ผิวมาไงบูน่ะเห็นปะ rune ยิ่งมันใช้ skill ครบมันจะวิ่งไวบู
อ๋อ แต่ทำไมมันกรอบจังวะ
<laughs>
โดนยี่ซีซอยสองทีก็ไป
มันไม่ไวเท่าแสงไงบูเท่าแสงอ่ะเข้าใจปะแสงยีดอ่ะแสงยีดอ่ะเข้าใจปะ
อ๋อ อืม แสบตาจริงเลย
เฮ้ยเซ็ตขี้งกว่ะมิน
เออเออตายแน่มึงตายตายสถานเดียวไอ้น้อง เชี่ยยีเอาอีกแล้ว
ไปโดนด้วยยียีกูเก่งไปยี
ยีเอาอีกแล้ว ยีเอาอีกแล้ว น่ากลัวว่ะ
toxic จากเลยใครมาดูคลิปนี้ก็อย่าเพิ่งโมโหนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับเด็กๆอุ้ยไอ้เหี้ยเซตจะตาย
มาครับผม
เฮ้ยไม่ได้เซตจะตายไอ้อะไรนะมันชื่ออะไรนะใคร อะไรนะ
ไข่หมาไข่หมา
ไอ้บูหยาบเกินไอ้บ้าบอนี่มันไข่หมูไข่หมาไอ้เหี้ย
ไข่หมา
นี่ไข่หมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยไข่หมา
ไอ้บูเอาได้เอาได้ได้บูบูอุ้ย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 บูบูบูมันทุบแบบทุบ ไอ้บูไอ้บูบูบูกาเลียสมาบู เอาเซต
อย่าเรียกพ่อง
เซตตายให้โอ้รักเซตเลย I love I love I love you
ขอบคุณ ครับ ไม่เป็นไรมีคนสืบทอดแล้ว
สืบเหี้ยตายแล้ว สืบตายแล้ว ไอ้กาเลนยากาเลน
มึงดูใครได้มึงดูใครได้มึงดูใครได้
เออยูมูดนะยูมูดได้
จอยครับผม
ยูมูด
เอจอยครับผม
ยูมูดได้ยูมูด
อืมใช่เอาไปออกของเวทจะได้แรง
เอ้ย กาเลียสขึ้นไปกาเลียสระวังกาเลียส
ๆขัดใจชื่อวะ ห่วย
ว่าคุณผู้ชมเขาจะแบบรำคาญนะแบบพูดเหี้ยนักหนาไม่รู้เรื่องเลย
<chuckles>
แค่พูดแค่
พูดเลยเหมือนเอเลี่ยนนะ คือต่างด้าวไอ้เหี้ย ฟังไม่รู้เรื่องไอ้สัส
นี่เอ้ย
Enjoy ครับผม
ถ้าสมมติกูอัดคลิปในคอนโดเขาน่าจะแบบเคาะห้องอ่ะเฮ้ยคุยอะไรกันวะ
ตาย ไว้อะไร
เบาๆดิ
ไว้อะไรไว้อะไรยัง
ไว้อะไรเรามากันหมดแล้วเรามากันหมดแล้วเรามากันหมดแล้ว
ไว้อะไรยัง เออรอดรอดรอด รอดรอดอะรอด
เอาหลัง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 แล้วเดี๋ยวกูเอาใครใส่
Enjoy ครับผม
เอ็นจอยครับผม
Enjoy ครับผม มันไปไหนหมดวะ
ไปนู่นไงมันเป็นเอาล่างเราบูมันจะไปสอยล่างเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอางี้ดิบริการแท้ป้อมฟรีเหรอ
เออใช่บูเนี่ยดูมันมาแล้วเห็นปะ นี่ทำเฮ้ยเหี้ยกูเอา
ไอ้เหี้ย
การเล่นอยู่ข้างๆขอโทษเพื่อนขอโทษไม่เห็นขอโทษ กูก็เดินตรงยาวลงล่าง เพื่อนกูจะสู้ขิด
ไม่เห็นเหี้ยอะไรงั้นแหละ
เพื่อนกูจะสู้ขิดอยู่ไรเหี้ย
ไม่ตายหรอกโธ่
บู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 
ไอ้เหี้ยนี่ก็แทะบ้านอย่างนะไอ้สัส
บูบูดึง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 
เฮ้ย
บูดึงแล้ว
ดึงเหี้ยยังไม่ถึงเลย
แม่งยิงเนียนเลยฮะเอาไม้หมดไอสัตว์ไม่ต้องเอาฟิโอล่าได้
Enjoy ครับผม
ก็หาไม่สตันมันนะฮะ
Enjoy ครับผม Enjoy ครับผม
ไฟโอล่าผมสตันแล้วไงว่ามันไม่ใช่สกิล
มันมีสตันด้วยเหรอ
มีบูก็ไอ้ท่าแทงไงจะเว้นมันต้องตีก่อนอะ
มันต้องให้เคาน์เตอร์ก่อนเคาน์เตอร์แบบซีซีอะ
เคาน์เตอร์ที่เป็นเกมอะ
ยืดนะมึงเห็นเซตป่ะ นั่นแหละเดี๋ยวมันจะตายแทน
ไอ้โด่งแล้วพูดดิ
บอกเลย
มึงเป็นคนหามึงเป็นคนหาเอฟเฟกต์มึงเป็นคนหาเอฟเฟกต์ ไม่ไง
ตายตายตาย
แช่งเพื่อนได้เหี้ยจริงๆเลย โอเคตายละโอเคบอไม่ตายละบูยิสมา
ยัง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 ไม่ตาย
ยิสมา
เฮ้ยยีดมายีดมา
เอ้ยช่วยยิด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 หน่อย บูบูอาบูอา เฮ้ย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  เฮ้ยยูมีได้แล้วบูยูมีได้แล้ว
เออ Enjoy ครับผม
ไอ้ยูมีแม่งได้ตัวสำคัญตลอดเลยยูมีไม่ได้ยิงเดียวเลย หรือว่า
ไปขอแต่งงานเลย
มันเทพเจ้าแมว
ดวงโชคชะตา เธอตามมันสมพงษ์อะน้อง
คุณผู้ชมถ้าคลิปนี้
ไอ้เหี้ยมัน
ลงช้าไม่ใช่เพราะอะไรครับผมนั่งตัดคลิปอยู่
คือ คิวมันนำ AD น่ะเอาจริงนะ ดีว่ะ
มึงอย่าพูดให้มันเศร้าดิ
ไม่ได้พูดเลยมันเศร้านะแต่ว่ามันไปสวรรค์แล้วแค่นั้นแหละ
ไปละไปละตัวใครตัวมันตัวใครตัวมันไอ้บูตัวใครตัวมันเจอกันเจอกันเจอกันที่ตรงกลาง
รอกูด้วยไป
ช่วยกันเราอร่อยสดราคาถูกซื้อได้นะครับ
รอด้วยรอด้วย รอด้วยไอ้เหี้ยดอม
กูก็อยู่ข้างมึงไหมมึงถามฟิโอล่าก่อนบู ดึงดึงบูดึงดึงดึงสตันเออ ไปบูไปเราไปกันสองคนบูปล่อยไปไอ้นั่นน่ะแต่ตายเถอะ
ไปรอดอยู่แล้ว
ไล่เฮียอะไรโอ้โหไล่เฮียอะไรน่ะมึงไล่เพื่อนกูเหรอไล่เพื่อนกูมาเจอกูดิมาเจอกู
เหี้ยอะไร
มาเจอกูเฮ้ยมันมาจริงเฮ้ยมันมาจริงแฟดวะเนี่ย
ไม่รู้ เหี้ยเปิดประตู มาแล้วยี้มาแล้ว
ไอ้ยิดเฮียอะไร ยีดแบบแฟด
ปล่อยมาทำเหี้ยอะไร
ยีดแบบแฟด
อะไรอะไรอะไรกลับมานี่กลับมานี่
เฮ้ยขวาตาเฮ้ยเฮ้ยเกินไอ้น้องเกินไอ้น้อง้เกินไอ้น้องเกิน
โอ เพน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 
เพนขาบ้านขาบ้านขาบ้านเร็วขาบ้านเร็วไปไปยียีไปเลยขาบ้านยีไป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 ไปเลยยี
ยี่ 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 ยี่
มึงเข้าไปดิ
ยี่
มึงกลัวเฮียอะไรป้อมน้ำอันเดียว ไปยีไปไปเลย ไอ้ยีตอนนี้แหละ เออว้าว คลิปนี้มันอลังการครับคุณผู้ชมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จะโอ้
Subscribe นะครับกดไลค์เยอะๆนะครับคอมเมนต์เยอะๆประมาณผม แล้วก็ไปละ
ปล่อยวาง